มาเริ่มกันในเรื่องของ root structure วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของรากของพืชกันนะครับ รากของพืชนะครับ ว่ามันมีหน้าที่อะไร มีโครงสร้างยังไงนะครับ แต่ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าพืชเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะ พืชนะครับก็จะมีหลายองค์ประกอบมากนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็น apical meristem ใช่ไหมครับ หรือเนื้อเยื่อเจริญนะครับ เนาะ ส่วนปลายนะครับ ซึ่งจะมี root นะครับ ก็คือรากนะครับ ระบบรากกับ shoot ก็คือระบบที่อยู่เหนือจากรากครับ ถัดออกมาจากดินเขาเรียกว่าเหนือยอดนะครับ ซึ่ง 2 ระบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องนะครับที่แบบว่า สนุกนิดนึงนะครับ เรื่องของรากเนี่ย เนาะ ซึ่งภาพนี้ครับจะเป็นภาพของข้าวโพดใช่ไหมครับ ข้าวโพดนี้ครับจะจัดว่าเป็นพืชที่ทนร้อนใช่ไหมครับ สามารถที่จะปลูกได้ในพืชในสภาพที่มันแรงแห้งแล้งใช่ไหมครับ ซึ่งข้าวโพดนี่นะครับแบบจัดว่าเป็นพืช C4 ใช่ไหมครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็น อ้อยใช่ไหมครับ อ้อยก็เช่นเดียวกันนะครับ อ้อยก็เป็นพืช C4 ใช่ไหมครับ ก็จะมีการสังเคราะห์แสงนะครับ ที่มีจุดอิ่มแสงที่มากกว่าพืช C3 นั่นเองเนาะ ซึ่งอ้อยนะครับก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันเนาะ เสร็จทีนี้ อันนี้ก็คือเป็น ดอกไม้นะครับ ไม่รู้ดอกอะไร เนาะ ก็ไม่รู้ดอกอะไร อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่ก็มี ผลใช่ไหมครับ ที่เราชอบกินกัน แล้วก็จะมีดอก มีใบนะครับ ซึ่งเป็นใบเลี้ยง เดี่ยวเหมือนกันเนาะ อันนี้คือทานตะวันนะครับ ทานตะวันก็เป็นใบเลี้ยง เดี่ยวเนาะ หรือว่าใบเลี้ยงคู่ ไม่แน่ใจ นะครับ ราก นะครับ อันนี้เนี่ยแครอทใช่ไหมครับ แครอทนี้ครับ หัวของมันเนี่ยจะอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ ซึ่งจะมีขนออกมา แบบนี้เขาเรียกว่าขนรากนะครับ ดังนั้นนะครับ แครอทเนี่ย ส่วนที่เป็นผลของมันนะครับ จะสะสมอยู่ในรากนั่นเองเนาะ เป็นรากสะสมอาหารนั่นเองนะครับ อันนี้คือ เผือก อันนี้คือแห้วใช่ไหมครับ แห้วเผือกอะไรไม่รู้เลย อันนี้คือข่า ขิงข่าตะไคร้ สักอันหนึ่งเลย อันนี้คือเผือกนะครับ เผือก แห้ว คล้ายๆกันเลยเนาะ เสร็จทีนี้ รากครับ เราจะพูดถึงพืชดอกนะครับ หรือว่าที่อยู่ในไฟลัมของเมนานิโอไฟตานั่นเองเนาะ ซึ่งจะมีทั้งโมโนคอตหรือว่าโมโนโคทิลิดอนนะครับ กับไดทิ โคลิดอนนั่นเอง เรามาดูใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่มันต่างกันยังไงครับ อย่างแรกเลยเนาะ ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ก็จะต่างกันตรงที่ใบใช่ไหม เดี่ยวก็มีใบอันเดียว คู่ก็มีใบสองอัน ไม่ใช่เนาะ มันเป็นลักษณะของเส้นใบนะครับ เดี่ยวจะมีเส้นใบขยะขนาน ส่วนคู่จะมีเส้นใบ ที่แบบว่าเป็นรากแหนะครับ เนาะ เสร็จทีนี้อันนี้นะครับถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวสิ่งถั่วเขียวเนี้ย มันจะเกิดมาจากเมล็ดใช่ไหมครับงอกออกมาเนาะซึ่งจะมีรากแรกเกิดนะครับ เขาจะเรียกว่า radicle ใช่ไหมครับรากแรกเกิด เนาะ รากนะครับ รากเนี่ยมันก็คือส่วนที่เอาไว้ยึดลำต้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ในการดูดซึมครับ ลักษณะของมันคือจะไม่มีข้อปล้องเนาะจะไม่มีข้อปล้องต่างจากลำต้นนะครับต่างจากลำต้น และทิศทางของมันจะ ไปเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงนะครับเขาเรียกว่า negative geotropism นั่นเองเนาะอันนี้ครับไม่ใช่เป็น negative positive นะครับ geotropism ซึ่งคำว่า positive geotropism เนี่ยเป็นคำที่ใช้ในข้อสอบสอวนระดับชาตินะครับเนาะจะมีแหล่งกำเนิดมาจาก radicle นะครับ radicle ของ embryo ซึ่งจะอยู่ในเมล็ดอยู่ใน seed นะครับ รากเนี่ยจะแปลงมาจาก radicle แล้วก็จะจัดว่าเป็น primary growth นะครับทีนี้ก็จะงงใช่ปะล่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะ รากนี่ครับจะเจริญมาจาก radicle นะครับส่วนหนึ่งที่อยู่ในเมล็ดนี่แหละนะครับเป็นส่วนที่อยู่ใน embryo นะครับเป็นส่วนหนึ่งซึ่งการที่มันเจริญมาจากในนี้ครับแล้วงอกออกมาเนี่ยปลายรากตรงนี้ครับ เนาะก็เจริญมาจาก radicle นะครับซึ่งการเจริญขั้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่า primary growth นั่นเอง ซึ่ง primary growth ก็เป็นพวก apical ครับ meristem ใช่ปะล่ะก็เป็นเกี่ยวโยงกับเรื่องเนื้อเยื่อด้วยนะครับหน้าที่ของราก ยึดลำต้นติดกับดินดูดซึมอาหารและธาตุส่งไปยังส่วนต่างๆ Fibrous root คือรากฝอยนะครับรากฝอยจะพบได้ในพืชโมโนคอตนะครับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเท่านั้นนะครับรากฝอยส่วน tap root คือรากแก้วนะครับรากแก้วเนี่ยจะมีตัวของใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมครับใบเลี้ยงคู่จะเป็นรากแก้วซึ่งใบรากแก้วนะครับจะมีรากที่แตกแขนงออกมาครับเขาเรียกว่ารากแขนงครับ lateral root นะครับหรือว่า secondary root ก็ได้นะครับ เนาะซึ่งการศึกษารากนี้ครับจะศึกษาเป็นcross section กับ in section นะครับตัดตามขวางตัดตามยาวนั่นเองเนาะ นะครับในขั้นต้นการศึกษารากในขั้นต้น primary growth เนาะ root form and function นะครับ มันมาจากอะไรนะครับและหน้าที่ของมันคืออะไร Zona of root อ่ะย้อนกลับไปดูภาพเมื่อกี้ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของ รากใช่ไหมครับที่เกิดออกมาปุ๊บไอ้ขนตรงนี้ครับมันคือขนของรากใช่ปะล่ะ แล้วก็จะมีบริเวณปลายรากนะครับ ปลายรากเนี่ยเขาเรียกว่าหมวกรากนั่นเองเนาะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นหลายๆส่วนนะครับ มาดูกันดีกว่า นี่จะแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ root cap หรือว่าหมวกราก อันนี้ครับจะอยู่ส่วนบริเวณที่ปลายรากสุดเลยครับ ถัดจากปลายรากมาเนี่ยจะเป็น zone of cell division หรือว่า บริเวณที่มีการแบ่งเซลล์ และถัดมาก็จะเป็น cell of elongation หรือบริเวณที่มีการยืดนะครับ ยืดนะครับทำให้รากเนี่ยยาวขึ้นนั่นเอง แล้วก็ zone of maturation นะครับ หรือบริเวณที่มันแบบโตเต็มที่แล้วนะครับ มันสิ้นสุดการแบ่งเซลล์แล้ว เขาใช้คำว่า maturation นั่นเองเนาะ ซึ่งคำนี้นะครับอาจจะพบในข้อสอบในตัวของ TBO ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของ embryo ได้เหมือนกันเนาะนะครับ ก็พาโยงไปเรื่องอื่น หรือชื่อหนึ่งก็คือ cell of differentiation การที่มันโตเต็มที่แล้วนะ มันจะทำหน้าที่เฉพาะของมันนั่นเองเนาะ ซึ่งเขาเรียกว่า zone of differentiation นั่นเองเนาะ หมวกราก ก็คือบริเวณนี้ root cap นะครับ แบ่งเซลล์คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ elongation คือบริเวณนี้ แล้วก็ส่วนบนนี้นะคือ zone of maturation นั่นเอง หรือ zone of differentiation นะครับ ตรงนี้เนี่ย ซึ่งบริเวณที่พบขนรากหรือว่า root hair เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ zone of maturation ใช่ไหมครับเนาะ ไอ zone of maturation นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นอะไรครับ ที่ทำหน้าที่เฉพาะอย่างเช่น ไปทำเป็นไซเลมเป็นโฟเอมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะพบไซเลมโฟเอมดังนั้นครับพอเวลาที่เราจะศึกษาหรือผ่าเนื้อเยื่อออกมาเนี่ย ก็ต้องศึกษาบริเวณที่เป็นส่วนที่เป็นถัดขึ้นมานะครับ zone of maturation นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีพวกขนราก มีพวกepidermis มี stele มี cortex ให้มองเห็น มี xylem phloem นะครับ ให้เราเห็นนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ขนาด 100 ไมโครเมตรใช่ไหมฮะอันนี้คือการศึกษาที่มันใกล้ๆมาก มาดูกันต่อนะครับ root of cap root cap นะครับ หมวกราก หมวกรากนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อพวก parenchyma ใช่ไหมครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการสะสมอาหารส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งหมวกรากนะครับ จะสามารถที่จะสร้างตัวของสารที่เป็นเมือกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่า mucus นั่นเองเนาะ ไอตัวตรงนี้นะครับทำให้ดินชุ่มชื้นเนี่ย หมวกรากนะครับ จะปล่อยออกมานะครับ เพื่อที่จะใช้ในการชอนไชดิน แล้วก็ป้องกันอันตรายนั่นเองเนาะ ซึ่งมันจะมีหน้าที่ในการป้องกันเนื้อเยื่อที่มันเจริญนั่นเองเนาะ มันจะมีอายุสั้นเนื่องจากจะมีการฉีกขาดอยู่เสมอ ซึ่งก็จะย้อนกลับไปในตัวของที่มีการแบ่งเซลล์ มันก็จะสร้างหมวกรากขึ้นมาใหม่ตลอดนั่นเองเนาะ ต่อไปเลยบริเวณที่มีการแบ่งเซลล์นะครับ มันก็มีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ Cell of division ตรงนี้เนี่ย ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น primary meristem มันจะมีส่วนที่เป็น protoderm นะครับ protoderm อยู่นะครับ แล้วก็เป็นพวกเนื้อเยื่อพื้นนะครับที่แถวๆนี้ อ่ะ ต่อไปเลย elongation ทำให้มันยาวขึ้น ยืดหดขึ้นนะครับ รากยาวขึ้นนั่นเอง ก็ไม่มีอะไร แค่นี้ครับ zone of maturation หรือ zone of differentiation นะครับ เนาะ mature mature ก็คือโตเต็มที่ root hair นะครับ ตัวของ root hair หรือว่าขนรากเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนที่เป็นของ epidermis นั่นเองเนาะ มีหน้าที่ในการดูดน้ำแร่ธาตุนั่นเอง ส่วนนี้ root hair ก็อยู่ตรงนี้ ไอ้ส่วนที่ยื่นออกมาด้านนอกนี่ครับ คือ root hair อันนี้นะครับเป็นภาพที่รู้สึกว่าเคยออกสอบสอนด้วยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลำเลียงสารที่เข้าไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับ เนาะ สรุปแล้ว root hair ก็คือป้องกันอันตราย cell division ก็คือแบ่งเซลล์ตลอดเวลาแบบไมโตซิส elongation ทำให้ยาวขึ้น differentiation ก็คือ ป้องกันนะครับ ไม่ใช่ป้องกันทำหน้าที่เฉพาะ หรือชื่อหนึ่งก็คือ zone of maturation นั่นเองเนาะ ต่อไป ถ้าเราศึกษาแบบ cross section หรือว่าตัดตามขวางนะครับ เราก็จะพบโครงสร้างที่มันทำหน้าที่เฉพาะ ก็คือตัวของ epidermis พวก cortex พวกชั้น stele นะครับ ชั้น stele เนี่ยจะต้องวงเล็บนะครับว่าเป็น vascular cylinder นะครับ เนาะ ก็จะพบพวก pericycle phloem xylem พวกนี้ epidermis ผนังบางนะครับ จะเป็นชั้นนอกสุด ซึ่งจะเจริญไปเป็นอะไรก็ได้ ไม่ใช่เจริญไปเป็นขนรากก็ได้นะครับ เจริญไปเป็นไตรโคมก็ได้นะครับ หรือเจริญไปเป็นเซลล์ guard ก็ได้ guard cell ก็ได้นะครับ ตัวตรงนี้เนี่ยเนาะ cortex นะครับ ก็จะเป็น parenchyma ซะส่วนใหญ่ มีหน้าที่ในการสะสมอาหารใช่ปะล่ะ ไม่มีโคลโรพลาสต์เนาะแล้วก็จะมีพวก sclerenchyma ให้ความแข็งแรง แล้วก็ collenchyma ก็มีด้วยนะครับ เป็น ground tissue มาดูชั้น cortex ก็อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง monocot กับ dicot นะครับ monocot นี้นะครับจะมี pith นะครับ ก็คือเนื้อเยื่อ ground tissue อยู่บริเวณตรงกลางนั่นเอง ส่วน dicot เนี่ยจะไม่มี pith นะครับ จะเป็นพวกแฉะ ซึ่งแฉะตรงนี้ครับ ฟองตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นพวกไซเลมมันเองเนาะส่วนนี้ชั้นในสุดนอกสุดนะครับ endodermis ก็คือชั้นที่อยู่ในสุดของ cortex นะครับ ชั้นที่อยู่ในสุดของ cortex ส่วนชั้นที่อยู่นอกสุดของ stele ก็คือ pericycle นั่นเอง ตัวของ endodermis นะครับ จะประกอบไปด้วย suberin กับลิกนินนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่มันมีแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันจะมีสีเข้มนะครับเขาจะเรียกแถบที่เป็นสีเข้มว่า Casparian strip นั่นเอง ส่วน endodermis เนี่ยนะครับ ก็คือจะอยู่แถบที่อยู่ในสุดของชั้น cortex นะครับ ดังนั้นครับ endodermis จะจัดว่าเป็นชั้น cortex เนาะนะครับ endodermis Casparian strip ก็คือจะมี suberin lignin นะครับ แถบแดงๆที่กั้นอยู่ตรงนี้ครับ เขาจะเรียกว่า Casparian strip นะครับ ซึ่งจะมีสารพวก suberin lignin นั่นเอง ในตัวของ dicot นะครับ จะเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับเนาะส่วน monocot เนี่ยจะเห็นชัดเจนมากเนาะอาจจะเป็นเรื่องการสะสมอาหาร พวกสารลิกนิน suberin ที่อยู่ในตัวของ dicot เนี่ยมันน้อยกว่านั่นเองครับ ซึ่งถามว่าถ้ามันกั้นแบบนี้นะครับ น้ำจะเข้าได้ไหมก็เข้าไม่ได้ครับ น้ำก็เลยจะต้องเข้าผ่านช่องเล็กๆนะครับเนาะที่อยู่กั้นอยู่นะครับเขาเรียกว่า palisade cell นั่นเอง ช่องเล็กๆเนี่ยมันจะเป็น palisade cell นะครับทำให้น้ำที่สามารถเข้าไปได้นั่นเองเนาะนี่ก็เป็น Casparian strip อีกแล้วนะครับ ส่วนชั้น stele ก็จะมี pericycle เป็นชั้นนอกสุด จะมีกี่แถวก็ได้แล้วแต่ชนิดของพืชนะครับ เป็นจุดกำเนิดของ lateral root หรือว่ารากแขนงนะครับ ซึ่งในชั้น stele เนี่ยนะครับ รากแขนงก็คือจะงอกมาจากรากแก้ว tap root ใช่ปะล่ะเนาะซึ่งส่วนที่เป็น tap root เนี่ยนะครับ ที่เป็นชั้น stele เนี่ยจะไปเจริญไปเป็นรากแขนงนั่นเองเนาะทีนี้ monocot xylem phloem นะครับโฟไอเทอที่อยู่ตรงกลางนี่เป็น pith ใช่ไหมครับ เป็น ground tissue เนาะส่วนโฟเอมนี่ครับก็จะอยู่รอบๆ xylem xylem ก็คือไอบริเวณกลมๆเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ภาพเยอะมาก สไลด์นี้ภาพเยอะมาก หน้าที่ของรากดูดซึมต่อหน้าที่ของรากนะครับก็คือดูดซึม ใช้คำว่า absorption ต่อรากมีหน้าที่ในการดูดซึม absorption นะครับ มีหน้าที่ในการยืดหรือว่า anchorage นะครับ ซึ่งจะเป็นพวกฮอร์โมน แล้วก็มีหน้าที่เฉพาะอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นสะสมอาหารหายใจในบางชนิดนอกในพืชบางชนิด ทีนี้เรามาดูดีกว่า system นะครับ ระบบรากที่เป็น fibrous กับ tap root รากแก้วกับรากฝอยนะครับ กับ adventitious root นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงพวกรากพิเศษนะครับ รากที่ทำหน้าที่พิเศษเนาะ adventitious root ทีนี้ tap root เนี่ย มันจะมีตัวของ epicotyl นะครับ ซึ่งจะเป็นใบแรกเกิดใช่ไหม hypocotyl ก็คือเป็นก้านนะครับเนาะ cotyledon นะครับ ก็คือเป็นบริเวณชั้นในนะครับ radicle ก็เป็นส่วนที่เป็นจุดกำเนิดนะครับ เป็นรากแรกเกิด seed coat ก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับ ส่วน bean seed นั่นก็คือเป็นเมล็ดนะครับของไดคอตทีนี้เมล็ดนะครับ ก็จะมี radicle นะครับใช่ไหมเป็นรากแรกเกิดนั่นเอง เป็นของไดคอตนั่นเองนะครับ เป็นของส่วนของเป็น tap root เนาะก็คือรากแก้วนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นเมล็ด แล้วก็มีจุดกำเนิดนะครับ ก็คือ radicle มันจะมีไม่มากเนาะหมดอย่างสไลด์ fibrous root ก็คือรากฝอย รากฝอยนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นรากแก้วใช่ไหม แต่ว่ารากแก้วมันจะสลายไปนะครับ เหลือแต่รากฝอยจะมีปริมาณมาก ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็คือรูปเนาะ นี่ รากจริงๆ เยอะมากนะครับ fibrous root Adventitious root ก็คือ ตัวของรากที่ทำหน้าที่พิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ได้เจริญมาจาก radicle ครับ อาจจะเจริญมาจากส่วนอื่น อย่างเช่นลำต้นใบพวกนี้เนาะมาดูอย่างแรกเลยเป็น prop root นะครับ รากค้ำจุนเนาะ ซึ่งจะพบในกงกลางนะครับกงกลางรากของข้าวโพดพวกนี้นะข้าวโพดมีน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ ก็เลยใช้รากนะครับ เป็นรากค้ำจุนเนาะ นี่เป็นภาพ อันนี้ครับเป็น branches root นะครับ รากค้ำจุน อันนี้เป็นราก เมื่อกี้มันเป็นรากค้ำจุนใช่ไหม อันนี้ก็เป็นพวกรากที่มันพับพับกันแบบนี้เขาเรียกว่ารากอะไรวะ branches ก็คล้ายๆกันเนาะ prop root รากหายใจครับ respiratory root นะครับ ตรงนี้เนี่ยรากหายใจก็มีหน้าที่การหายใจนั่นเอง พืชก็ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยพวกรากหายใจไอ้พวกปล้องพวกนี้ครับ มันไม่ใช่ลำต้นเนาะ มันคือรากที่โผล่ออกมาจากดินเนาะ ต่อไป Pemagipore Pemagipore คือรากอะไรวะ น่าจะเป็นราก รากหายใจเหมือนกันมั้ง <laughs> Storage รากสะสมนะครับ Storage รากสะสม อาจจะเป็นพวกเผือก พวกข้าวแครอทพวกนี้ก็จะเป็นรากสะสม รากเกาะนะครับ อย่างเช่นพวกไพวัน อ๋อ ไพวานัสนะครับ พวกพลูด่างนะครับ พวกนี้ หรือว่าพวกตำลึง ไอ้ตำลึงมันเป็นลำต้นปะ อันนี้ก็จะเป็นรากกาฝากนะครับ parasitic root นะครับ อย่างเช่นพวกกาฝาก พวกฝอยทอง พวกนี้จะเป็นรากกาฝาก รากสังเคราะห์แสงนะครับ photosynthetic root นะครับ ตัวนี้จะเป็นรากสังเคราะห์แสงเนาะ อย่างเช่นพวกกล้วยไม้นะครับ พวกนี้เนี่ย รากหนามนะครับ thorn root นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นพวกโกงกาง แสดงว่าโกงกางนี้เป็นได้ทั้งรากค้ำจุน แล้วก็รากหนามนะครับ จบเสร็จแล้ว 20 นาที เรื่องของรากนะครับ ก็ขอบคุณสไลด์นี้ครับ จากอาจารย์ซารุมาเนาะ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลานะครับ จบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรากก็มันก็จะมีส่วนลำต้นอีก